สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดีเนาะจ้ะเนาะ มาขายเสื้อซอยบอสบอย พี่น้องเข้าไปสั่งเด้อ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว วันนี้วันสุดท้ายนะครับ สำหรับท่านอยากเป็นเจ้าของเสื้อหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 ล่าสุดบอสบอยลาวก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ สำหรับท่านที่อยากเป็นเจ้าของเสื้อหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 แล้วใส่มาเจอกันวันเปิดฤดูกาลวันที่ 27 กันยายน 2567 นะครับ สั่งซื้อเสื้อปี 9 ตัวละ 280 กดลิงก์เพื่อสั่งซื้อ อยู่ในเพจอันบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้อง วิธีการสั่งจองเสื้อหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 โอนเงินตัวละ 280 บาท หรือโอนตามจำนวนตัวที่สั่งซื้อ ธนาคารกสิกร เลขบัญชี 0208261606 ชื่อบัญชีนายผู้กันปุริสาย สำคัญมาก ส่งสลิปโอนเงินมาที่เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเท่านั้น ได้ยินบ่พี่น้อง เพจหมอลำบอยศิริชัยใจเกินร้อยเด้อ ระบุไซส์ สี และจำนวนที่ต้องการให้ชัดเจน พิมพ์ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งพร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนและถูกต้อง รอรับเสื้อหลังจากวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ประมาณ 15 วัน แล้วก็อีกคลิปหนึ่งลาวก็ไลฟ์สดขายเสื้อเนาะพี่น้อง ถึงขอนแก่นแล้วครับ เอฟซีหลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง กำลังใจบอสบอยซ้อแอนเฮา ครอบครัวที่น่ารัก มีเต้าแฝดสร้างสีสัน แม่แอนมาถึงกี่โมงคะ เด็กๆ คิดถึงแม่จ๋าแล้ว น้องแอนไม่มาด้วยเหรอคะ น้องบอย เอฟซีเพิ่นก็มาคอมเมนต์ตอนบอสขายไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ลาวถึงขอนแก่นแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ลาวก็นั่งกินข้าวกับลูกลาวแล้ว น้องบอยครับ พี่หมอกันให้พระเอกแคมป์สั่งซื้อเสื้อค่ะ สองตัวค่ะ สวัสดีค่ะพ่อบอยแม่แอน กำลังมาหาลูกเต้าแฝด เรียกหาตลอด ได้ยินเสียงป้าป๋าแล้วน้ำตาจะไหลตามลูกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวที่น่ารัก มีเต้าแฝดสร้างสีสัน พ่อบอยแม่แอนกำลังมาหาลูกเต้าแฝด เป็นตาฮักเนาะพี่น้อง เด็กน้อยอันน้องแฝดสองคนแม่ น้องเพชรน้องพลอย แม่เว้าก็เป็นตาฮักคัก พี่น้องอย่าลืมสั่งเสื้อเด้อ บอสบอยศิริชัยเพิ่นขายอยู่ในเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว ด่วนเลยพี่น้อง รีบเข้าไปซื้อไปสั่งจอง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย